สองเออไหลเค เคแถวสามอืม เขียวมาเออ เคมาแถวแรก เออ เต็มกระดานไปเลยเพื่อนๆช็อตเมื่อกี้ เออยังไหลไม่หยุดเคมาแล้วแถวแรก อือหือเคไม่เข้าแต่ช็อตนี้จัดไปเท่าไหร่ โอ้ หมื่นห้าทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมสาวถ้ำอีกแล้วนะวันนี้ มีทุนมาพันห้าถ้วนๆเลยเพื่อนๆวันนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่เบสสิบไปเลยดีกว่า เรามาเบิ่งกันว่าวันเนี้ยพันห้าเราจะปั้นได้เท่าไหร่ สาวถ้ำอีกแล้วนะ ไม่ได้สาวถ้ำนานมาก วันนี้เรากลับมาสาวถ้ำกันอีกแล้ว อืม ซึ่ง เขาบอกว่าสาวถ้ำมันตำนานนะเพื่อนๆ มันตำ อุ้ยเขียวมาแถวสอง อุ้ยสวย ไหลต่อสิ อืม กรุบกรุบเลยเพื่อนๆ ใครไม่ปังแต่สาวถ้ำยังปังอยู่นะจ๊ะทุกคน ไม่ต้องสืบเลย หอมปากหอมคอ หอมปากหอมคอ รางวัลก้อนโต ซุปเปอร์เมกา พันหกห้าสิบเอ็ด ไปจ้า ไหน อย่าพึ่งสิ อย่าพึ่งเกลือสิจ๊ะ น้องสาว จะเกลือไม่ได้นะ ไปก่อนจ้ะ ไปเรื่อยๆก่อนจ้ะ ห้ามเกลือเด็ดขาด น้ำเงินมาแถวแรก อืม เคมา น้ำเงินมาขอน้ำเงินหน่อย น้ำเงินเต็มกระดานเลย เคมาแถวแรก ไหลเคต่อ หน้าชมพูมา ว้าย หน้าชมพูไม่เข้า แต่ก็ปังปรุปิเย่นะจ๊ะเพื่อนๆ สองแปดสี่หกทุกคน กำไรมาแล้ว ไปจ้ะ วายน่าจะมาแถวสอง เออ ไม่ได้อย่างงี้สิ เอมา เออ เจมาแถวสอง อืม ลุ้นอะไรต่อวะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ มาทุกวันเวลาเดิมๆ แต่ถ้าไม่มีใคร request มาว่าจะดูเกมอะไรก็ต้องมารอลุ้นเอานะ ว่าเราจะจัดเกมอะไรให้ทุกคนดู ขึ้นอยู่กับวัน ว่าวันนี้แอดมินอยากเล่นเกมอะไรแล้วแต่วันเลยจ้ะ ไปกันทุกคน อีกเก้าที คันคอไม่เลิกเลยอะทุกคน เบื่อมาก แหวายมาอีกแล้ว โอ้ยนึกว่าจะไปต่อนะทุกคน ไม่ต่อ เรามา super mega เออเขียวมา เอมาไหมแถวแรก ลุ้นเอแถวแรกเอไม่มาค่ะ เว้ย ไหล น้ำเงินมา อือหือน้ำเงินไม่เข้านะ เขียวมาแถวแรก อือเคมาแถวแรก เออ ไหลเขียวไป อือเขียวเต็มกระดาน หน้า หน้าเหลือง อือหือ หน้าชมพู อืม หน้าชมพูมาแล้ว โอ้ยไม่มานะทุกคน ทำไมมันไม่มานะ พันห้าสามสิบเก้า ไปกันต่อจ้ะ อีกสองที คิวมาแถวแรก ลุ้นคิวน Q ทำไมไม่มา Q มาเต็มกระดาน A มาแล้ว ไหล K ต่อขอ A ได้ไหม ขอ A ได้ไหม ว้ายเขียวเข้า A มาเปล่า คูณสิบเอ็ดไปแล้วเออ A มา ไหลต่อ โอ้ มันได้อยู่นะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะเอาจริงๆ ไปต่อจ้ะ เอ้ย เขียวมาเปล่าหน้าเขียวมาแถวแรกมาเปล่าเอ้ย เขียวมา อืมจัดไปอีกหนึ่งกลุ่มปรับเบ็ด ปรับเบ็ดดีไหมปรับเบ็ดดีไหม หมดแล้วเนี่ยครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย ปรับไปเลยจ้ะ เบ็ดห้าสิบไปเพื่อนๆ หมุน auto ไปทุกคน ดูซิว่า auto แล้วเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ ไหลไปสิ เออไหลไป ว้าว นึกว่าจะแบบ จะเต็มกระดาน โอ้มาอีกแล้วจ้ะหนึ่งก้อน auto ไปเพื่อนๆ จัดไป auto หน้าชมพูมา ไปต่อสิเออ เจมาแถวสองไหม เจไม่เข้า ไหลไปอีกไหลไปอีก ลุ้นเคแถวสองเออไหลเค เอแถวสามอืม เขียวมาเออ เคมาแถวแรก เออ เต็มกระดานไปเลยเพื่อนๆช็อตเมื่อกี้ เออยังไหลไม่หยุดเคมาแล้วแถวแรก อือหือเคไม่เข้าแต่ช็อตนี้จัดไปเท่าไหร่ โอ้ หมื่นห้าทุกคน เคมาเอ้ยไม่ใช่เค คิวมาแถวแรก อืม คิวมาสี่ คิวมาแถวแรก อืม เคมาแถวสาม สวย สิบเลยเต็มกระดาน อือหือสิบไม่เข้านะทุกคน สองแปดสองห้านะ เออ เออ วายแถวสองมา อือหือ วายไม่เข้า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ มาพบกับเกมดีๆแบบนี้ทุกวัน คอมเมนต์ขอเกมมาได้นะทุกคน น้องอ่านทุกคอมเมนต์เลย เออ อืม วายเต็มกระดาน ไหลไหล อ่า หน้าเหลืองแถวสาม สวยสิจ๊ะ แล้วหมด หมดออโต้นี้เดี๋ยวไปแล้วนะทุกคน คิวมาแถวแรก เอ้ย ทิ้งท้ายไปดิ ทิ้งท้ายไปที โอเค วันนี้ทุนพันห้าเราบวกมาสามหมื่นหกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย